เมนูมักกะโรนีหมู ทำง่ายอร่อยด้วย ค่ะเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลย ต้องมีเส้นมักกะโรนีค่ะ เราจะไปต้มเส้นกันนะคะ เริ่มจากต้มน้ำค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อย ป้องกันเส้นเขาติดกันค่ะ ใส่เกลือไปเล็กน้อย ให้รสชาติของมักกะโรนีนะคะ เค็มปะแล่มปะแล่ม จากนั้นค่ะเราก็ต้ม 10 นาทีหมั่นคนนะคะ แล้วก็ตักมาใส่ในน้ำเย็น เราก็จะได้เส้นมักกะโรนี เตรียมผักค่ะ ล้างผักให้สะอาดเลยนะคะ แช่เกลือไว้เลย จากนั้นเราก็หั่นผักให้เรียบร้อยค่ะ หมักหมูนะคะ วันนี้ใช้หมูสันคอค่ะ เนื้อจะนิ่มติดมันเล็กน้อย ใส่น้ำมันหอยและซอสถั่วเหลือง หมักไว้1ชั่วโมงค่ะ จากนั้นตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ เมื่อสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้1ชั่วโมงค่ะ เนื้อนิ่มกำลังดีเลย ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ ใส่แครอทได้เลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ 1ช้อนนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เดือดแล้วใส่เส้นลงไปนะคะ อันนี้สำหรับ3ท่านทานนะคะ ถ้าใครชอบไข่สามารถใส่ไข่ได้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่ต้นหอมค่ะ ผัดให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมักกะโรนีของเราค่ะ